สวัสดีครับผม nOnzEroM ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วเพิ่งตื่นดูหน้าดูตา ในวันนี้ก็น่าจะมีอะไรให้ทำอยู่ ก็เดี๋ยวอันดับแรกก็ ไปอาบน้ำก่อน ว้าวอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็อาจจะสังเกตแล้วนะครับ นี่คือทรงผมใหม่ <laughs> มี challenge จะมาเล่นกัน เนื่องจากว่าเดี๋ยวค่อยไปอธิบายคลิปที่หลังแล้วกัน
Okay.
ตอนนี้ก็ไปซื้อน้ำแข็งก่อน แม่งอากาศโคตรเป็นมิตรเลยให้ตายเหอะ โอ้โห คลิปนี้จะมาบอกก่อนแล้วกันก่อนที่จะ challenge ก็คือว่าผมจะเปิด Q&A รอบที่เท่าไหร่วะ กูเคยเปิด Q&A ไหมวะ น่าจะยังมั้งหรือเคยเปิดไปแล้วกูก็ไม่รู้ ในวันนี้ผมจะมาเปิด Q&A นะครับผม อยากถามอะไรถามเข้ามาเลยนะครับผม พิมพ์แฮชแท็กคำว่า Q&A แล้วก็คำถามที่อยากจะรู้เกี่ยวกับผมนะจ๊ะ
Nope.
โอเคเดี๋ยว ไปซื้อน้ำแข็งมา เล่น challenge กัน ผมว่าทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะกับเกี่ยวกับ challenge นี้ก็คือมันเป็น challenge ที่ ดังมากเมื่อ 5 6 7 8 ปีที่แล้วเนี่ย ในเมื่อสภาพอากาศมันเนี่ย ร้อนถึงขั้นที่ว่าพัดลมก็เอาไม่อยู่เนี่ยไอ้ที่สภาพอากาศเนี่ยมันร้อนจนไม่น่าให้อภัยได้เนี่ยก็อยากหา challenge กัน กูไม่รู้ว่าทำคลิปนี้ไปแล้วจะมีคนด่ากูหรือเปล่าวะเนี่ย ผมเคยทำคลิปนี้แล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปนั้นกันก่อนเลยโอเค
เร็ว
เร็ว เอาเลยเป๊กพูดเลย ไอ้น้องรับคำท้ามึง เด็กร้ายเด็กดี แล้ว
วันนี้ก็จะมาเล่นไอบัสเก็ตมึงก็พูดไปเลย
พูดอะไรอ่ะ เหมือนมากมึงพูดอะไรก็ได้เอาเดี๋ยวกูจะได้ตอนที่เบอร์ เล่นอะไรอ่ะ เออ พูดไปเถอะ
มันเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลย
ไปแล้ว มึงอาหารไม่ได้เชี่ยเดี๋ยวเจ๊อะไรจะพูดกับมึงนี่
ก็เล่นไอบัสเก็ต
ก็นั่นแหละคลิปที่ ทำเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับผมกับ เพื่อนผมซึ่ง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าอายในตัวเองเพราะว่าเราเห็นตัวเองใน 5 ปีที่แล้วอะ ซึ่ง 5 ปีที่แล้วกับตอนนี้มันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยเว้ย โอเคเดี๋ยวจะมาเริ่ม challenge กันแล้ว โดยที่ คลิปวันนี้เนี่ยผมจะท้าต่อไปอีก 3 ช่อง ซึ่งอาจจะเป็นช่องเดิมๆที่ผมเคยท้าเอาไว้ทุย อาจจะเป็นช่องเดิมที่ผมเคยท้าเอาไว้ก็อยากให้ร่วมสนุกกันใน challenge นี้เพราะว่าเป็น challenge ที่ ก็เก่ามากแล้วอ่ะผมแค่ อยากเอากลับมาเล่นเพราะว่ามันร้อนอ่ะมันร้อนจริงๆนะ หน้ากูมืดไหม มืดอ่ะเปลี่ยนกล้องแป๊บ โอเคน่าจะดีขึ้น สำหรับช่องที่ผมจะท้าต่อไปนี้ก็คือแน่นอนครับช่องแรกนะครับผม เลิฟลี่รัต by รัตนะดีทุยเลิฟลี่รัต by รัตนะทีวีเวิลด์ไวนะครับผมน้องรัฐก็ อย่าลืมมาร่วม challenge นี้กันนะครับผมเหมาะสำหรับอากาศตอนนี้ที่ไม่รู้ว่ามันร้อนหรือหน้าฝนหรือหน้าลมหรือหน้าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งต่อให้เป็นหน้าไหนก็เหอะแม่งก็ร้อนอยู่ดีนะครับผมในตอนนี้สำหรับช่องที่2ก็ท้าเพื่อนผมเหมือนเดิมแล้วกันก็คือช่องฟารุเทวีนะครับ ก็สำหรับอีก channel หนึ่ง ก็ผมก็จะขอท้าทุกๆคนเลยนะครับผมที่อยู่ในที่เป็นคนติดตามของ nOnzEroM นะครับผมก็อยากให้ทำ challenge นี้เป็น challenge ที่ นานมากแล้วซึ่ง เราจะเอากลับมาทำอีกเพราะว่าอากาศด้วยสภาพอากาศแบบนี้เนาะสำหรับใครที่อยากทำนะครับผมก็ทำเลยทำเลยแล้วก็อย่าลืมส่งคลิปมาให้ผมดูด้วย
Okay.
ผมจะได้แบบว่าจะได้ดูด้วยไงโอเค ก่อนที่มันจะร้อนไปกว่านี้ก็ ไปทำ challenge กันเลยดีกว่าไป อย่าร้อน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  มันไกลไป เอาไว้ตรงนี้ ก็ อย่าลืมทำ challenge นะครับผมคนที่ผมท้าก็ เดี๋ยวนะแป๊บนึงร้อน ดีขึ้นเยอะเลย ก็อย่าลืมทำนะครับผมสำหรับ challenge ที่ผมท้าไป หวังว่าทุกคนคงจะ ทำกันตอนนี้คิดอะไรไม่ออกก็ร้อนมากก็ไม่โอเคมาเริ่มกันเลยจะได้จบคลิป 1 2 3โอเค ผมก็ ทำ challenge แล้ว เรียบร้อย
Nice.
ชื่นใจมากเลยกับการที่ผมต้องมา ทำอะไรอย่างนี้ต้องเกิดจากความว่างจริงๆนะคงถ้าเกิดว่าผมไม่ว่างก็ผมคงไม่มานั่งทำอะไรแบบนี้แน่นอน โอเค เรียบร้อยกับ Challenge Ice Bucket Challenge นะฮะก็ อย่าลืมทำตามกันด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือ challenge นี้หลังจากที่ผมลงคลิปไปต้องทำภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ
Okay.
ก็หวังว่าทุกคนคงจะทำกัน โอเค จะพูดอะไรแล้วว่าลืมเลยไงซะก็ขอให้ทุกคนนะครับผมผ่านช่วงวิกฤตโควิดไปให้ได้ด้วยดีนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นแล้วก็ ถือว่าเป็นข่าวดีในระดับหนึ่งของเราโอเคเรียบร้อยละ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับ Q&A จะถามอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค คงมีเท่านี้แหละ สำหรับวันนี้ nOnzEroM ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้าจุ๊บ